จะดูดีเกินไปไหม
ฮะเน็ต หายเลย อ่ะ มันสวยเลยขนาดนั้นนะ
เออไม่มีเสื้อ
โอ้ยเน็ตไม่ดีเน็ตไม่ดีเน็ตไม่ดี เน็ตไม่ดีเลย ค้างเลย สวัสดีครับ หนูขอโทษเน็ตหนูไม่ดีอ่ะ ขอบคุณฮะ Hi Hi สวัสดีค่ะสนุกไหมสนุกอยู่นะคะแบบว่าได้ทำกิจกรรมใหม่ๆของ BNK เยอะมากที่แบบ CGM ไม่เคยทำอะไรเงี้ย ยินดีด้วยขอบคุณค่ะ เย้ ยังไลไม่ครบด้วยแหละประเด็นตอนแรกหนูว่าจะรอให้แบบเสร็จงานแบบที่ยุ่งๆไปก่อนค่อยมาพูดอะไรเงี้ย ค่อยมาแบบมาคุยกัน ยินดีขอบคุณค่ะไม่เป็นไรน่ารักเน็ตก็ไม่มีปัญหาเลย หน้ามาเปียกค่ะ ฮิฮิฮิ เน็ตดูมีปัญหาอยู่นะเอาจริงๆรู้มาก่อนเปล่าไม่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  เย้ ยินดีล่วงหน้าขอบคุณค่ะเน็ตดีอยู่ไหมนี่ ไม่ดีบอกดี ขอบคุณครับ เพิ่งถึงบ้าน ใช้เน็ตของอะไรครับ โอ้ยไม่เลิศ
ใครเอ่ย
ไลฟ์อยู่อ่ะเอาอะไร
ขอกล่องไปเขียน
ได้ เลยแป๊บนึงนะเด้อ
ขอโปสเตอร์ได้ปะอุ้ยมันไม่ได้เขียน
แป๊บนึงนะไลฟ์อยู่ คือกดไลฟ์พอดี
ขอเดี๋ยวเอามาคืน
แล้วนอน
กินข้าวอยู่ไหนกันอะอยู่ห้อง จริงๆอยู่เอาของเอาขึ้นมานะ
เดี๋ยวนะเอานี้ออกอันนี้ยังฉันยังไม่ได้เขียน
อะไร เดี๋ยวเปลี่ยนชุดแบบ คิดว่า แต่ว่าพี่ขอโปสเตอร์ไปเซ็ตห้องหน่อยได้ปะ ได้เดี๋ยวหนูไปด้วย
อันนี้ถ้ายังไม่มีลายเซ็นฉันลายเซ็นวะถ้ายังไม่มีว่าฉันเอา
ไม่เดี๋ยวถ้าเสร็จเดี๋ยวจะมาคืนให้
โอเคโอเคโอเค
พี่เก
ขออนุญาต
พี่เกด
โอ้ย
ค่ะ
จะบ้าหาตั้งนาน
ทำงานแล้วแบบ
สวัสดีค่ะ มีแกปิดกั้นความรักได้แล้วได้แล้วใช่ไหมโซคิดถึงโซอยากไปอุ้ยต้องมานะถ้ามีโอกาส ครั้งหน้านะคะ <laughs> อ้าวเห็นไหมชิวๆโถ นี่ขอบคุณทุกคนที่แบบมาหากันเยอะมากๆเลยรอบ หาทูหาคือแบบฟินมาก หนูขอโทษนี่เราพับกระดาษด้วยนะคะหนูขอไปนอน2 คืนเดี๋ยวหนูจะหาวิธีพับกระดาษแนวนอนให้ได้ ขอโทษที่ซ้อมไปแค่กระดาษแนว จัตุรัส
อ้าว
แล้วก็ไม่ได้พับ
หนูพับเป็นจัตุรัสแล้วก็ฉีก
มันไม่ได้เลยอะฉีกแล้วมันไปเลยอะ ก็เลยปั๊มเอา ไม่ได้เลยขอโทษหนูไร้ความสามารถเกินไป ห้องดำสปอยคำถามหน่อย อุ๊ยลองเป็นคำถามที่เขาให้ไหมล่ะ
โอ้
ปัญหาทำให้ฉันเติบโต
พี่เกด
เห็นแล้ว ถ่ายวันนี้ไปก่อน อันนั้นนะ เอาไปก่อนแล้วก็ค่อย พรุ่งนี้ตอนไอ้นั่นอยู่ดี ตอนไปตอนเช้า
อืมก็คือ วันนี้ไม่แล้วเหรอ
ต้อง
ตอนไหนดีนะ
นั่นดิตอนไหนดีนะถามให้หน่อยดิ
กี่ แล้ว
กี่
อีก เท่าไหร่
ครบแหละ อุ้ยแต่นั้นไม่ถึงแน่เลยอะ ต้องลงรูปไว้ ต้องลงรูปอีกเหรอ วันจันทร์แก้ตัวใหม่โอเค ผมจะตั้งใจ ขอบคุณที่มาเชียร์น้องกำไลข้อเท้านะคะ จือตาซ้ายจือเท้าซ้ายเรา
เออไป
โอเค ห้องดำมันดำจริงๆ จริงเหรอ หนูแอบเดินผ่านข้างหลังอะหนูเห็นอยู่นะ งั้นทุกคนนั่งเป็นเพื่อนหนูก่อน หนูขอนั่งวาดกล่องไปด้วยได้ไหมคะ คือ วันนี้แบบมันยุ่งแบบมากๆ มากๆจริงๆอะไรเงี้ย You are so cute today มืดเลยใช่ เห็นอยู่เห็นอยู่ โซสวยจึงเลิศปังทุกทุกเชื่อวันเกิดจะมาทางเตเปล่า เออไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันจะส่งวันที่10ใช่ไหม10 มิถุนาใช่ไหม ชอบชุดกำไลข้อเท้ายี่พักผ่อนด้วยนะ นอนเลย หนูยังมีอีก30กล่องที่ต้องเขียน ช่วยเป็นกำลังใจตอนเมื่อกี้นะพูดกับหนูว่าไม่นอนอีกสักวันก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เคยแบบอยากทำโชว์ให้มันดีอ่ะ ถ้าตอบไม่ได้จะไม่โดนใช่ไหม ไม่โดน ก็แค่ตอบไม่ได้ ก็จะไม่ได้รับของจาก member ที่เลือกใช่ไหม ไปไหนอะ
ไปถามฉัน
ฮะทำไม อ๋อ โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวไปนู่น
ยังไงบอกด้วยนะ
ไปนู่นไปนู่นไปนู่น
โอเค อย่าพากันไม่นอนเลย โอเคค่ะ ลูกเกดเซอร์ไพรส์ไหมที่สิ่ง คือบอกตามตรงว่าเดี๋ยวไปนอนเป็นเพื่อนไม่ต้องนอนก่อนนะ เกดไม่นอนพี่ก็นอน อ้าวจบ พี่เคลียร์งาน คือมันชีวิตคนเราแบบมันยุ่งได้ขนาดนี้เลยเหรอ หนูเพิ่งรู้อะแต่มันยุ่งจริงๆนะ ขอทุกคนให้อยู่เป็นเพื่อนหนูแบบนึง หนูอะไม่รู้จะว่าอะไรแล้ว ใช่แต่ว่าคนที่ได้กล่องอะมันจะไม่เหมือนกันแน่นอนนะ คนที่แบบ ได้นะคะ พักผ่อนมากถ้ามีจังหวะก็ยังดี เอ้ยขอบคุณค่ะ ไม่มาเหรอคะงาน8 ปีต้องมานะ มีคนมาเยอะเลย มีกิจกรรมเยอะต้องนอนมา นอนเลย ทุกคนว่าหนูแบบเปลี่ยนไปไหม แบบนิสัยใจคออะไรเงี้ย อยากไปหาพี่เกดจริงเหรอมาไหมล่ะ ทุกคนว่าแบบหนูเป็นคนยังไงเหรอในสายตาทุกคนอะไรเงี้ยเท่าที่แบบรู้จักกันในไลฟ์รู้จักกัน ในชีวิตจริงที่เราเจอกันอะไรเงี้ย แต่จริงๆนะหนูรู้สึกว่าเราแบบสนิทกันมากหนูแบบแทบจะไม่ได้เฟกเลยอาจจะแค่แบบว่า ด้วยคำพูดบางคำมันอาจจะไม่ได้แบบพูดกับทุกคนได้ แบบคำหยาบอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เนาะ แต่แบบทุกหนูอยากรู้ว่าในสายตาทุกคนแบบทุกคนว่าหนูเป็นคนยังไง แบบดุๆไหมยังไงเอ่ย เอาแบบไม่อวยกันนะเอาดีๆ ดูเหมือนเดิม เป็นเด็กดีน่ารักขี้เล่นนี่เด็กดีซะด้วยสิ อุ้ยหนูขอเปิดคัลเลอร์คอนคือแบบ หนูชอบแบบมากๆจริงๆทุกคนหนูอ่ะจะร้องไห้เลยอ่ะ มันจะร้องไห้จริงๆอ่ะคือมันไม่รู้ว่ามันจะร้องไห้ด้วยแบบเหตุผลอะไรอะไรเงี้ย แต่ว่ามันจะร้องไห้จริงๆหนูแบบหนูชอบดนตรีญี่ปุ่นแบบดนตรีเพลงญี่ปุ่นทำนองที่เป็นแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยด้วยมีท่อนแบบท่อนพีคหนูแบบ มันจะร้องไห้คือมันขนลุกทุกครั้งที่ฟังขนลุกทุกครั้งที่แบบดู performance อะมันแบบมันเกิดขึ้นจริงๆกับเพลงนี้อะ เป็นคนตั้งใจทำงาน จริงเหรอหนูก็สติหลุดไปบ้างนะ หนูยังไม่รู้เลยว่าหนูเป็นกัปตันที่ดีพอแล้วหรือยัง ฮะ อุ๊ยสวัสดีค่ะ เกียรติได้ดูซีรีส์ Happiness TH ไหมคะอุ้ยหนูเห็นอยู่ค่ะที่แบบว่า เขาให้คิดถึงแล้วอุ้ยเพิ่งเจอกันนี่คิดถึงแล้วเหรอ ใช่แบบมันปิ่มมากชอบเลยทำงานเป็นคนที่รักน้องนะ ไม่ได้ดูค่ะที่ไอซ์พูดภาษาจีนเหรอใช่ไหม แล้วพี่เกดโซเรียบร้อยมากเรียบร้อยเหรอ ก็อาจจะนิ่งบ้างดีๆแต่รักมีเวลาให้ฮะ เป็นไปกันเลยต้องมาไม่เพียงแค่กระพริบตา I love you ฉันที่ดีนะ ดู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 เป็นคนทำเราคิดถึงเป็นคนเก่ง อุ้ยอย่าอวยกันสิแล้วเธอจะมีความรักเขานะอุ้ยไวเกิน บอกตรงนะคะถ้า MV ยังไม่ออกคิดว่าน่าจะยัง ถ้าฝั่ง BNK คิดว่าได้นะคะ แต่ฝั่ง CGM ไม่น่ามีนะคะ นี่ Go Japan yes นี่แล้วนะคะ ไม่มีใครทำถูกใจใครได้100%นะ no no เป็นคนเก่งมาโดยตลอด หนูจะเก่งขึ้น นะคะทุกคน หนูให้คณิงสอนเต้นแหละ ทุกคนมีใครรอกดสเตย์บ้านเกิดหนูบ้างวันนี้ในเปล่ารีบมาด้วย เห็นหน้าเธอก็หายเหนื่อยแหละ เริ่มเจ็บคอแล้วอะพูดเยอะแน่เลยอะหนูแบบดีใจมากหนูแบบ ไม่ค่อยได้เจอเหตุการณ์ที่ตัวเองมีคนมาต่อแถว เยอะแบบหลายๆคนเท่าไหร่วันนี้มันเลยแบบ มันดีใจมากที่แบบว่าทุกคนแบบจะมายินดีกับการที่ติดเซมมายินดีกับ เซมกำไรข้อเท้ายินดีกับหลายๆอย่างคือหนูแบบหนูดีใจมากๆจริงๆ ได้มาได้ก็อยากให้มันเยอะตลอดไป จะดูแลทุกคนอย่างนี้เลย เรากดอยู่แบบนี้เลยไหม <laughs> นึกว่าจะต่อแถวไม่ทันละจริงเหรอเบอร์มากอย่าลืมดูแลตัวเองนะโอเคครับ นี่เขากระดาษเป็นไง ชอบนะพับกระดาษอะถ้าพับได้อะ <laughs> อุตส่าห์ซ้อมไปอะเสียใจมากไม่ได้พับอะ แบบเสียใจมากไม่ได้พับเสียใจมาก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  เธอ หนูตอนแรกหนูนึกว่าแพนเค้กแล้วว่า เธอ เธอ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยหนูคุยงานไปด้วยทุกคนหนูขอโทษ <laughs> ตื่น จะพอ <gasps> แต่แล้ว โอ้ my god แล้ววันนี้แบบมีคนเข้ามาใช่ไหม วิ เดิน ขออนุญาตดูนะคะ หนูเขินตัวเองมากเลยอะ มีคนบอกว่าแบบ มองหาหนูไม่เจอเต็มเลย แบบว่าจำหนูไม่ได้ หนูดูเปลี่ยนไปขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยเขาจับกระโปรงกันด้วยหนูลืมจับอะ <laughs> ท่อนแรกอะ ที่ฝั่ง CGM วันนี้จัดเองเปล่า อ๋อมี ก็แบบช่วยกับฝั่ง BNK เขาแบบให้เป็นแบบเป็นทิศทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ส่งกำลังใจขอบคุณครับ อ๋อการแต่งหน้าพี่ช่างแต่งค่ะ <laughs> พี่ช่างแต่งหน้าแต่งให้หนู นี่สวยหน่อย สุดท้ายแล้วใช่ไหม ในวันนี้ตัวเธอเองได้เจอกับคนใหม่ที่แสนใจดีก็คงต้องยอมแพ้แล้วสิทำไงก็ช่วยไม่ได้แล้วล่ะ ขอบคุณทุกคนมากที่ส่งหนูมาติดเซมเพลงนี้นะคะ ดีใจมาก แบบเพลงดีมากเพลงเพราะมาก ไม่ใช่ทำไมน้ำมาเลย จริงเหรอ ถ้ารู้ไว้แล้วมันดีอย่างเงี้ยไว้ไปนานแหละ คือไม่รู้กลัวทุกคนไม่ชอบ ปึ้ง แล้วบอกตรงว่าเพลงไม้ข้อเท้าหนูในซองแบบน้อยมาก ไลฟ์อยู่จ้าใครวะเอ้ยใครครับ ไปเลยเหรอ อ๋อจะกลับบ้าน ได้เลยทุกคนเดี๋ยวหนูมานะ ให้ตายเถอะ เขียนได้หนึ่งกล่อง ผู้ชม เดี๋ยวหนูมานะทุกคน บ๊ายบายขอบคุณมากสำหรับวันนี้พรุ่งนี้เจอกันอีก2 วันเลย นะฮะเขียนได้หนึ่งกล่องนะ วันนี้งานเยอะมากขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันพรุ่งนี้ยังมาเจอกันได้เหมือนเดิมพรุ่งนี้แฟนมีตด้วยค่ะกดได้ก็เจอกันนะคะจะทำให้มันราบรื่นที่สุดนะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนพวกเรานะคะ1 2 1 3 Good night นะครับงานเข้า bye bye จุดไหน ว้าวว้าวว้าวเย้ เย้